เมื่อเราได้รูปภาพที่จะสร้างสื่อแบบ Interactive ด้วยทริกเกอร์แล้วนะครับ เราก็ไปสร้างตัว สี่เหลี่ยมผืนผ้าเพื่อที่จะคลุมรูปภาพเลยครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็อาจจะใส่ เป็นสีที่เราเลือกไว้นะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ข้อความ A เลือกรูปแบบตัวอักษรสัก 200 ครับ A กดคัดลอกไปนะครับ ไปที่ตัว C C ขยายไปอีกนิดนะครับ ตัว C ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ก็ไปที่เมนูคำว่าเลือกนะครับ เลือกคำว่าบานหน้าต่างส่วนที่เลือกกดเลือกไปเลย นี่ครับตัวที่เราสร้างสักครู่นะครับ สี่เหลี่ยมพื้นผ้า A ครับคือตัวนี้นะครับ สี่เหลี่ยมพื้นผ้า A นี่ก็รูปภาพ A สี่เหลี่ยมพื้นผ้า C ตัวนี้นะครับ รูปภาพ C คือตัวนี้นะครับ เมื่อได้เสร็จแล้วนะครับ เราได้ตัว สี่เหลี่ยมพื้นผ้าได้รูปภาพมาเรียบร้อย เราก็ไปที่เมนูคำว่าการเคลื่อนไหวตรงนี้ครับ ภาพเคลื่อนไหวตรงนี้เราปิดออกก่อนครับ ภาพเคลื่อนไหว ไปกดเรากดเลือกตำแหน่งวัตถุนี้ก่อนครับ ตัวสี่เหลี่ยมพื้นผ้า แล้วก็ กดมาหน้าต่าง เสร็จแล้วก็ ไปกดคำว่าเพิ่มภาพเคลื่อนไหวนี่ครับ เพื่อที่เราจะสร้างสื่อแบบมีปฏิสัมพันธ์นะครับ โดยคำสั่งทริกเกอร์นะครับ เราเลื่อน ลงมาครับ ไปดูที่เมนูคำว่าตรงนี้ครับ การออกเอาแบบเลือนนะครับ ไปอีกครั้งหนึ่งครับ การเข้า แบบเลื่อนอีกครั้งหนึ่งครับ สังเกตว่าตัวตำแหน่งนี้นะครับ จะมี สีแดงสีเขียวนะครับ สีแดงคือการออก คือเลื่อนหายไปครับ สีเขียวคือการกลับมานะครับ เราก็ไปตั้งค่าเลยครับ ไปที่ตรงนี้ครับ สีแดงก่อนครับ คลิกสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็กดการกำหนดเวลา ไปที่ทริกเกอร์ครับ เสร็จแล้วก็ไปคลิกตรงนี้ครับ เริ่มเอฟเฟกต์แล้วคลิก กดเลือก สี่เหลี่ยม ผืนผ้า A ตกลง ไปที่ ตรงนี้ครับ สีเขียวมากเมื่อสักครู่ สีแดงดาวแดงตรงนี้ครับ กำหนดเวลาทริกเกอร์เหมือนเดิมครับ นี้ก็เลือกตำแหน่งนี้ครับ ถูกต้องแล้วครับ รูปภาพ A ตกลง ต่อไปเราก็มาที่ฝั่งนี้ครับ ตัว C นะครับ กดเมนูเพิ่มภาพเคลื่อนไหวอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็มาที่ คำสั่งเดิมนะครับ เลือนครับ ตัวเมนู การออกแล้วก็เลือน ไปเพิ่มภาพอีกครั้งหนึ่งครับ การเข้ามาแล้วก็เลือน ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไป สามเหลี่ยมตรงนี้ครับเหมือนเดิมไปกำหนดเวลา ไปที่ Trigger นะครับ เริ่มเอฟเฟกต์เมื่อคลิก ตรงนี้ ใช้คำว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้า C นะครับแล้วกดตกลง ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ตำแหน่งสีเขียวครับ การกำหนดเวลามาที่ Trigger นะครับเสร็จแล้วก็เริ่มเอฟเฟกต์ เมื่อคลิก ตำแหน่งนี้รูปภาพ A ไม่ใช่ครับรูปภาพ C นะครับเพราะว่า A เราทำไปแล้วจะอยู่ฝั่งนี้ครับ C กดตกลง เราจะสังเกตว่าจะมีดาวแดงเขียวแดงเขียวนะครับ ตัวนี้คือ A นะครับ ตำแหน่งนี้ สี่เหลี่ยมผืนผ้า A รูปภาพ A ครับตรงนี้ครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า C รูปภาพ C นี่นะครับ เมื่อเราได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็ ดึงเข้ามา ครับนี่คือทริกเกอร์ที่เราใส่ไปนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราได้คำสั่งทริกเกอร์นะครับเราใส่ให้กับภาพแล้ว เราก็ไปที่เมนูคำว่าการเปลี่ยนครับกด เราไปดูตรงนี้นะครับเมื่อคลิกเมาส์ตรงนี้คือถูกต้องแล้ว กรณีที่มีเครื่องหมายถูกอยู่นะครับให้เรา กดออกนะครับ ถือว่า เวลาเราใช้งานนะครับเราต้องกดเมาส์คลิกเลือกนะครับไม่เช่นนั้นมันก็จะ เสร็จสิ้นการนำเสนอนะครับเพราะนั้นเราให้เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็ลองกดนำเสนอดูนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ จะสังเกตว่าจะเป็นรูปมือขึ้นมานะครับ ชี้รูปมือขึ้นมา ตรงนี้ครับถือว่าถูกต้องนะครับกด คลิกหนึ่งครั้ง ไปเจอ คำศัพท์นะครับ A N แปลว่ามดนี่นะครับเราก็จะนำเสนอไปให้นักเรียนดูนะครับ เป็นสื่อในการสอนให้กับเด็กๆนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งกลับมา ต่อไปตัว C นะครับกด C cat แปลว่าแมวนะครับเราก็นำเสนอไป กดอีกครั้งหนึ่ง นี่คือการนำเสนอในรูปแบบของสื่อแบบมีปฏิสัมพันธ์นะครับด้วยคำสั่ง Trigger นะครับซึ่งสร้างจากโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ